ฮารุนะครับฮารูพรอพเพอร์ตี้นะครับวันนี้ผมมาอยู่ในซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม นะฮะตึกที่เห็นอยู่นี่นะฮะ สีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ชั้นบนเนี่ยคือคือตึกบิ๊กซีลาดพร้าวนะฮะผมอยู่ในซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม นะผมมีที่ดินแปลงสวยๆแปลงหนึ่งนะฮะที่อยากจะแนะนำคือที่ดินแปลงนี้เลยนะครับนี่ที่ดินแปลงนี้นะฮะสวยมากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าที่ดินแปลงนี้มันสวยยังไงนะครับ นี่คือที่ดินนะครับ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน เนี่ยที่ดินเป็นแบบนี้เลยมีหลังคาสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือซอยลาดพร้าว แปดสิบสาม นะครับ แล้วลาดพร้าว แปดสิบสาม นี่มันสามารถทะลุ ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด ได้นี่คือลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นะครับนี่คือลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด นี่คือลาดพร้าว แปดสิบสาม นะครับ เนี่ยที่รถวิ่งวิ่งอยู่นี่ก็คือรถที่วิ่ง มาจากถนนลาดพร้าวนะฮะซอย แปดสิบสาม ซอย แปดสิบสาม นี่จะมีสถานีรถไฟฟ้านะครับอยู่ปากซอย แปดสิบสาม ด้วยนะครับที่ดินแปลงของเราเนี่ยฮะจะเริ่มจากตัวนี้เลยนะฮะนี่เป็นรั้วสีฟ้าๆนี่นะฮะ เนี่ยรวมทั้งโกดังนี้ด้วยเนี่ยโกดังนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ไปจนถึง ตึกสีเขียวๆนี่เลย นะตึกสีเขียวๆนี่เลยจากตึกเขียวๆนี้นะครับ มาจนถึง รั้วนี้นะครับประมาณสามสิบห้าเมตร นะครับประมาณสามสิบห้าเมตรสวยมากๆที่แปลงนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาที่ดินแถวลาดพร้าวนะครับปากซอยมีสถานีรถไฟฟ้ามีห้างบิ๊กซีนะครับผมแนะนำเลยที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะที่จะทำ service apartment หรือจะเป็นโรงแรมก็ได้เช่นเดียวกันหรือจะทำเป็นคอนโด low rise ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสวยมากๆนะฮะ ห่างจากถนนลาดพร้าวประมาณห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะฮะที่แปลงนี้นะครับหน้ากว้างสามสิบห้าเมตรลึกประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับ ลึกประมาณสักสี่สิบห้าเมตร เกือบเกือบสี่สิบห้าเมตรนะครับ